ที่ดินวิวสวย ราคาดี แบบนี้หายากมาก อยากเป็นเจ้าของที่ดินวิวภูเขาแบบนี้ ต้องดูให้จบ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ขนาด 320.6 ตารางวา ขายราคาเพียง 5.5 ล้านบาทเท่านั้น เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย บ้านพักตากอากาศ หรือบ้านสร้างบ้านขายสำหรับนักลงทุน ที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลดี บรรยากาศเงียบสงบ อากาศบริสุทธิ์ เหมาะกับการสร้างบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท หรือเก็งกำไรก็ได้ ที่ดินแปลงนี้ถนนหน้าที่ดินกว้าง 10 เมตร เดินทางสะดวกเข้าออกง่าย ใกล้เมืองเชียงใหม่เพียง 30 นาที ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในแม่ริม เช่น ม่อนแจ่ม น้ำตกแม่สา และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอื่นๆ แล้วยังห่างจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่เพียง 20 กิโลเมตร ตัวเมืองเชียงใหม่ประตูท่าแพเพียง 18 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 15 กิโลเมตร ห้างเมญ่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ 16 กิโลเมตร และเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 19 กิโลเมตร ที่ดินดีๆแบบนี้มีมาไม่บ่อย ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆ เพราะราคาพิเศษราคาถูกกว่าตลาด รีบๆจับจองกันมานะคะ ถ้าสนใจอย่ารอช้า ราคานี้มีจำกัด ติดต่อได้ที่แอนนี่ได้เลยค่ะ